สวัสดีจ้าทุกๆคนวันนี้มากินผัดเส้นโซบะใส่เนื้อนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะทุกคนจ๋าใบโหระพานี่ อยู่หลายวันแล้วค่ะทุกคนจ๋าเป็นอาทิตย์แล้ว <laughs> นี่ก็เลยเอามาผัดใส่นะคะทุกคนมาจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะ เร็วพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคนจ๋า ม้วนเหมือนขนมจีนเลยนะ เนื้อจ้าทุกคน เสียงรถเขาเจ้า มอเตอร์ไซค์เนี่ยเลย ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคน รถยนต์นี่แหละ เขาไปแต่งเสียงแต่งอะไรนะ ท่อนะคะทุกคนจ๋าเสียงดัง มาจ้าทุกคน วันนี้ดีนะไม่ค่อยร้อนค่ะทุกคนจ๋า ตอนแรกว่าจะผัดวุ้นเส้น วันนี้ผัดเยอะค่ะทุกคนจ๋านี่จะเอาไป เป็นอาหารกลางวันพรุ่งนี้ที่ทำงานจ้ะ เอาเส้นนี้ดีกว่ามันไม่ติดไงคะทุกคนจ๋า ถ้าวุ้นเส้นอะ เวลาเย็นแล้วเขาจะจับตัวค่ะทุกคนจ๋าเนาะ แต่อันนี้เขาไม่จับตัวนะคะทุกคนจ๋า เส้นโซบะนี่เขาจะ คล้ายๆเหมือน เส้นเล็กผัดเขาเรียกอะไรเส้นหมี่อะค่ะทุกคนจ๋าเนาะ <laughs> กินไปกินมาใช้มือนะทุกคนจ๋า กินกับมือนี่แหละแซ่บ มันกินผัดหมี่อะ ใช้มือดีกว่า อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะทุกคนจ๋า มีลมมั่ง เมื่อวานร้อนมาก เหมือนวันที่ไปตกปูวันนั้นร้อน ไม่ได้ปูสักตัว เสียดายมากค่ะ ไม่ใช่ตกไม่ได้นะคะทุกคน ตกได้แต่ว่าเอามาไม่ได้ค่ะทุกคน เขาห้าม เลยไม่ได้กินปูเลย มีอยู่ค่ะ3ตัวตอนที่แล้วที่ไปนะคะทุกคนจ้ะ นี่แช่ไว้ในช่องฟรีซค่ะทุกคน เอาไว้กินวันหลัง ผัดอันนี้ไว้กินกับส้มตำเนาะ มันจะเข้ากันอยู่นะ นี่ไม่ได้กินส้มตำนานแล้ว เป็นเดือนแล้วมั้งคะทุกคนจ้ะ ช่วงนี้กินปลาร้าไม่ค่อยได้ค่ะทุกคน กินปลาร้าแล้วบวม กินตำไทยก็กินได้นะคะทุกคนจ๋า แต่ว่า <laughs> ปกติแล้วเป็นคนที่ชอบกินส้มตำ ตำอีสานเนาะ ตำแบบไม่ใช่ตำไทยนะคะทุกคนจ๋า นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก่อนกินได้นะคะทุกคนจ๋า แต่ก่อนกินปลาร้าได้ไม่บวมนะคะ พออายุ 40 มาเนี่ย 40 กว่าๆ เมื่อปีที่แล้ว ปี 2 ปีที่แล้วยังกินได้อยู่ค่ะทุกคนจ๋า ช่วงหลังๆ ปีที่แล้วกับปีนี้มากิน รู้สึกว่าตัวเองกินน้ำปลาร้าแล้วบวมค่ะทุกคนจ๋า กินกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ว่าไตตัวเองไม่ค่อยดีแล้วมันกินเค็มมั้งคะทุกคนจ๋า แบบอายุเริ่มเยอะแล้วก็ ไตพวกระบบการทำงานแบบ ข้างในเราไม่ดีเหมือนตอนเราอายุเด็กๆเนาะแบบอายุน้อยอะค่ะทุกคนจ๋า ตอนแรกว่าจะย่าง ทำหมูกระทะกินค่ะทุกคนจ๋า ไม่มีเพื่อนกิน แฟนเขาไม่กิน เขาบอกวันนี้เขาไม่กินไม่หิว เดี๋ยวรอวันหลังวันหลังแล้วกันเขาว่า ก็เลยไม่มีเพื่อนกินก็เลยไม่ได้ทำเลยค่ะทุกคนจ๋า ซื้อกระทะมา ไอ้กระทะหมูกระทะนะคะทุกคนจ๋า ซื้อมาต้มทีนึงมั้ง ต้มครั้งเดียว ก็คือหลังจากนั้นไม่ต้มอีกเลย ไม่ได้ ย่างหมูกระทะอีกเลยค่ะทุกคนจ๋า ก็คือนี่ไม่ได้ทำคลิปลงกินหมูกระทะนะคะ เคยกินทีนึงค่ะ แต่ไม่ได้ทำคลิปลงนะคะทุกคนจ๋า ไม่มีเพื่อนกินแล้วมัน กินคนเดียวย่างมันก็ยังไงไม่รู้ <laughs> หมูกระทะมันต้องกินหลายๆคนอร่อยอะค่ะคุณ ได้เวลาน้องหมาเห่าแล้วค่ะทุกคนจ๋า กินไปด้วยนั่งดูรถไปด้วยค่ะทุกคน รถวิ่งวันนี้วันเสาร์ค่ะทุกคนจ๋า วันนี้แดดไม่ค่อยมีค่ะทุกคน มีแต่แดดไม่แรง บางทีก็แดด บางทีก็ ครึ้มค่ะ เมื่อวาน กินต้มมาม่า ตื่นเช้ามา ตา บวมค่ะทุกคน กินเส้นเยอะไม่ได้ แต่ดูเดี๋ยวก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่ะทุกคนจะรู้เลยว่า ถ้า นี่กินเส้นอันนี้ถ้า แต่ดูทรงมันก็คล้ายๆเส้นมาม่านะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวดูว่า เส้นมาม่ากับอันนี้ เส้นโซบะจะบวมเหมือนมาม่าหรือเปล่าคะทุกคนจ๋า ตื่นมาตาบวม อร่อยค่ะทุกคน กินไปกินมาเหมือนกินผัดหมี่นะคะทุกคนจ้ะ <laughs> เส้นหมี่อะ อร่อยค่ะทุกคนจ้ะ แซ่บจ้ะ วันหลังก็มาต้มแล้วกินกับส้มตำจะอร่อยมากเลยนะคะ คิดว่านะ แต่ยังไม่ลองทำค่ะ ยังไม่ลองเอาไปกินกับส้มตำดู แต่คิดว่าน่าจะอร่อยค่ะทุกคนจ้ะ โอเคนะคะทุกคนจ๋า คลิปนี้ก็นี่ไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนจ้าที่เข้ามารับชมและเพื่อนทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวันจ้า สวัสดีค่ะ